สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ ยังไม่เข็ดนะคะ <laughs> เพราะว่าพี่อ้อยต้องทานเนาะ อะโวคาโดเนาะ ดูเจ้านี้ลูกใหญ่มากๆ เจ้านี้เขาขายสามโลร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เก็บปลายทางนะคะ เขาบวกเพิ่มอีกสี่สิบบาท ลูกใหญ่มากๆ ของเจ้าวันนั้นที่พี่อ้อยทำคลิปไปเนาะ เจ้านั้น อ่า ก็เน่าไปหลายลูกนะคะ กว่าจะสุกเนาะ ก็เกือบจะทิ้งอะ เน่าเลยแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เน่า นี่นะคะ ใส่ตะข่ายมาทุกลูกเนาะ ลูกโตมากๆนะคะ ลูกใหญ่มากๆ เขาบอกว่า สองลูกโลนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะกว่า ลูกนี้น่าจะเกือบกิโลได้เนาะ ใหญ่มาก ก็ยังไม่สุกนะคะ ยังดิบอยู่เนาะ ยังแข็งๆอยู่ ก็ อ่า เหมือนเดิมนะคะ คือเขามีวิธีการบ่มมาให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยว่าถ้าเราทานไม่หมดนะคะ ให้คว้านเนื้อออก ใส่ทับเบอร์แวร์ แล้วก็เอาเข้าช่องฟิตเนาะ ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แช่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเก็บทานได้อีกเป็นเดือนเลย แต่ตรงเนี้ยนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยเนาะ ถ้าสุกเขาคงไม่สุกพร้อมกันเนาะ พี่อ้อยทานได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยต้องทานเนาะ สมมุติว่าถ้าลูก ลูกนี้จะเล็กสุดกับทั้ง ทั้งกล่องลูกนี้จะเล็กสุดนะคะ อย่างลูกนี้ถ้าให้พี่อ้อยทานก็จะ อ่า หนึ่งลูกนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเนี้ยต้องแบ่งแน่นอน เพราะลูกนี้ใหญ่มากนะคะ นอกนั้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มี อ่า มีเล็กมาลูกเดียวนะคะ มีเล็กมาลูกเดียวเห็นไหม มีเล็กมาลูกเดียว นอกนั้นมีแต่ลูกใหญ่ๆ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าพี่อ้อยจะเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ พี่อ้อยใส่ไว้ที่ท้ายรถลูกชายเนาะ ใส่ท้ายรถแล้ว อืม มันก็ปิดอบอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะ ก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ในการ ในการ อ่า ช่วยเขาบ่มนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ สุกแล้วพี่อ้อยมาทำคลิปอีกทีนึง ให้ดูเนื้อว่าเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ ช่องน้องซีนะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ